ในข้อยี่สิบสามครับเขาบอกว่าพลาดอนนะครับนำลูกเทนนิสจำนวนยี่สิบห้าลูก เอ่อคือถ้าซื้อลูกเทนนิสก็ไม่รู้ไม่รู้ครูจะเอาลูกเทนนิสมาทำอะไร ยี่สิบห้าลูกไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ตีเทนนิสด้วย ซื้อส้มมายังกินได้ นะครับก็ เลยให้นักเขียนซื้อซื้อส้มมาแล้วก็เอามาแทนลูกเทนนิสนะ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาเอาลูกเทนนิสมายี่สิบห้าลูกเนี่ย มาวางในกล่องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้เต็มกล่องพอดี นะครับ นั่นแสดงว่ายี่สิบห้าลูกนี้ เขามาวางที่พื้นกล่องนะครับเขามาวางที่ด้านล่างของกล่องแล้วมันเต็มกล่องครับเต็มพื้นกล่องเลย คือถ้าเขาวางแค่ชั้นเดียวอ่ะ มันก็เต็มพื้นกล่องเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดแบบภาพแรกเนี่ยครับ เกิดแบบภาพแรกครับ กล่องเป็นกล่องจัตุรัส ดังนั้นแสดงว่า ในหนึ่งแถวนะครับจำนวนแถวนะครับ กับจำนวนลูกในหนึ่งแถวมันจะต้องเท่าๆกัน นะครับแล้ว จำนวนแถวกับจำนวนลูกในหนึ่งแถวคูณกันแล้วมันต้องได้ยี่สิบห้า นั่นก็คือต้องมีห้าแถวแถวละห้าลูก เป็นไปได้เพียงอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีทางเป็นอย่างอื่น นะครับแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้า เนี่ยถ้าวางเพียงชั้นเดียว มันก็คือแบบนี้นะครับ นึกภาพว่ามันมีกล่องอยู่แล้วกัน นะ นึกภาพว่ามีกล่องอยู่ กล่องเป็นจัตุรัส มันถูกวางไว้แบบนี้ครับ เป็นกล่องเลยครับ ถ้าวางชั้นเดียวก็คือแค่นี้เลย นะ ทีนี้ เขาบอกว่า เอ่อ พาราดอนต้องการจะวางลูกเทนนิสนะครับ ให้เป็นทรงพีระมิด ให้เป็นทรงพีระมิด เอ๊ะถ้าพีระมิดเนี่ยแปลว่ายิ่งสูงขึ้นมันยิ่งจะต้องลู่เข้าลู่เข้าลู่เข้าจนกลายเป็น จนกลายเป็นจุดจุดเดียวใช่ไหมครับ ดังนั้น ในชั้นที่สูงขึ้นมันจะไม่ใช่ ห้าคูณห้าแล้ว ในชั้นที่สูงขึ้นดังนั้นนะครับจากชั้นล่างสุด สูงขึ้นมาหนึ่งชั้น จากชั้นนี้ มันเป็นห้าคูณห้า ห้าแถวแถวละห้าลูก นะครับ ห้าแถวแถวละห้าลูก นี่แถวหนึ่ง นี่แถวสอง นี่แถวสาม แถวสี่ แถวห้า พอแถวที่สูงขึ้นมานะครับ มันก็ต้องเหลือแค่สี่แถวแถวละสี่ลูก แถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่ สี่แถวแถวละสี่ลูกนะครับ มันก็เริ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ พอมาชั้นต่อมานะครับ ก็จะมีสามแถวแถวละสามลูก แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่เป็นพีระมิดนะ เหมือนเป็นพีระมิดที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับมันยังขึ้นไปได้อีกนะครับ แถวนี้เป็นสามคูณสามละนะครับหรือว่าสามยกกำลังสองนะครับ พอแถวที่สูงขึ้นไปครับแถวเมื่อกี้มันสามกำลังสองนะครับหรือว่าสามคูณสามนะแถวต่อไปครับ มันจะเห็นไหมเนี่ยสีนี้ โอ้โหไม่เห็นเลย มองเห็นไหมปะมองเห็นไหมเนี่ย กลืนกันมากๆสองแถวแถวละสองลูก ครับ มันไม่มีสีให้กูเลือกละ อ่ะ สองแถวแถวละสองลูกนะครับ อันนี้แถวสุดท้ายแถวบนสุดนะครับก็บวกด้วยหนึ่งหรือว่าหนึ่งกำลังสองนั่นเองนะครับ เห็นนะ ดังนั้นเนี่ย จำนวนลูกทั้งหมดนะครับ มันก็เลยกลายเป็น ยี่สิบห้า สิบหก เก้า สี่ แล้วก็หนึ่งนะครับ ยี่สิบห้าบวกกับยี่สิบห้าเป็นห้าสิบ รวมกันก็เป็นห้าสิบห้าลูก ต้องใช้ทั้งหมดห้าสิบห้าลูก เดิมมี ยี่สิบห้าลูก เดิมมียี่สิบห้าลูก คำถามคือ ต้องเพิ่มอีกกี่ลูก ก็ต้องเพิ่มสามสิบลูกนะครับ พอวางเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรามองจากด้านใดด้านหนึ่งนะครับ มองจากทิศทางไหนก็ได้นะครับมันก็จะเห็นเป็นพีระมิดแล้ว นะครับเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะครับนะ หนึ่งบวกสอง บวกสาม บวกสี่ บวกห้า มองจากด้านไหนก็จะเห็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ห้า บวกสี่ บวกสาม บวกสอง บวกหนึ่ง จะมองเข้ามาจากด้านไหนก็จะเห็นแบบนี้นะครับ สรุปข้อนี้ก็เลยต้องตอบ ครับสามสิบลูกนะครับ